สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาในสูตรที่เคยลงให้มันไม่เข้านะครับ มาดูวิธีการคำนวณสูตรใหม่นะครับจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก10บนบวก10ล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ แล้วก็บวก10หน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก3คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดู ย้อนหลังนะครับ งวดแรกสูตรเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก85นะครับ สูตรคำนวณได้เลข8นะครับแล้วมันออก85 8มาในตำแหน่ง หลัก10ล่างนะครับ อันนี้ก็ถูกงวดแรกนะครับนี่เข้ามาในงวดนี้เป็นงวดแรก งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะครับผลรางวัลมันออก066นะครับ เข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่2นะครับงวดถัดมาคำนวณได้เลข7แล้วผลรางวัลมันออก87นะ7มาในหลักหน่วยล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข0แล้วผลรางวัลออก200เข้าที่ หลักหน่วยล่างนะครับงวดถัดมาคำนวณได้เลข6แล้วผลรางวัลออก06เข้าที่หน่วยล่างอีก งวดถัดมาคำนวณได้เลข9นะครับ แล้วผลรางวัลออก91เข้าที่หลัก10งวดถัดมาคำนวณได้เลข6นะครับตัวเดียว เลขท้าย2ตัวล่างออก26เข้าที่หลักหน่วย แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลข5นะครับ ได้เลข5นะครับ เลขท้าย2ตัวล่างมันไม่ใช่90นะมัน50นะครับขอโทษทีนะครับ ตรงนี้ เป็นเลข5นะครับผมก็ไปเขียนผิด ตรงนี้50นะครับเลขท้าย2ตัวล่างออก50เข้าที่เลข5นะครับ นี่วันนี้เขาเลข5งวดถัดมานะครับ คำนวณได้เลข6เลขท้าย2ตัวล่างออก63เข้าที่เลข6แล้วก็งวดล่าสุดสูตรคำนวณได้เลข3ตัวเดียว เลขท้าย2ตัวล่างออก31เข้าที่เลข3สถิติสูตรนี้เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วิ่งล่างตัวเดียวสูตรใหม่เข้ามาแล้ว10งวดนะครับ2 4 6 8 10 10งวดพอดีนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณตัวเลขคนใหม่นะครับในงวดวันที่16กันยายนนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับมาคำนวณไปพร้อมกันนะครับเอาหลักแสนเลข5บวกหลักหมื่นเลข0บวกหลักพันเลข6แล้วบวก10หน้าหลัก10บนนะครับเลข5บวก10ล่างเลข3บวกร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งได้3บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งได้0บวก10หน้าครั้งที่2คือเลข1บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข0บวก10ท้ายครั้งที่1เลข2บวกร้อยท้ายครั้งที่2คือเลข2บวก3บวก3คงที่5บวก6นี่ได้11 11บวก5ได้16 16บวก3ได้19 19 19บวก3ได้22 22บวก1 23 23 24 25 25 26 27 27บวก3ได้30ได้0นะครับนับอีกทีก็ได้นะเพื่อผิด5บวก6ได้11 11บวก5ได้16 16บวก3 19 19บวกอีก3 22 22บวก1 23 23บวก2เป็น25 25 26 27 27แล้วก็บวก3 30ถูกต้องนะครับได้เลข0นะงวดนี้ได้เลข0ท่านผู้ชมว่าเลขท้าย2ตัวล่างในงวดวันที่16กันยายนจะมีเลข0ไหมนะจะมีเลข0ไหมถ้า0มานะจะอยู่10หรือหน่วยอันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราไปดูในข้อมูลที่ผมทำเอาไว้2ตัวล่างนะ2ตัวล่างวิ่งล่างสูตรเก่าเราจะมี0 1 2นะครับมี0อยู่นี้ติดอยู่นะครับแต่มันจะมาอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับเพราะว่ามันก็เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับสูตร0 1 2เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันอยู่หน้านี้อยู่เล่มนี้ไหมเนี่ยวิ่งล่างสูตรวิ่งบนสงสัยจะอยู่อีกเล่มหนึ่งนะครับวิ่งล่างสูตรเก่าของเรามี0 1 2นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับผมดูก่อนนะว่าอยู่เล่มไหน เลข0ก็เป็นอีกเลขหนึ่งนะที่ผมชอบนะแต่ก็ไม่รู้จะ ตรงใจท่านผู้ชมไหมนะครับเราอาจจะชอบ ตัวเลขไม่เหมือนกันก็ได้นะเจอละ วิ่งล่างง่ายๆนะครับสูตรวิ่งล่างง่ายๆที่เข้าในงวดก่อนนะครับ งวดก่อนเข้าทั้ง1เข้าทั้ง3ในงวดนี้คำนวณได้0 1 2นะครับ ถ้ามาก็คาดว่าน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับแต่ไม่รู้จะเลือกถูกหรือเปล่านี่สำคัญมากนะ จะเลือกถูกไหมนะจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนจะมานี่มันยากมากนะครับสถิติก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เข้ามา10งวดเหมือนกันนะเข้ามา10งวด เท่ากันกับสูตรนี้เลยนะเท่ากันกับสูตรนี้เลย นี่นะครับ6 7 8เข้า8 6 7 8อันนี้8นะครับ5 6 7อันนี้ได้6 7 8 9อันนี้ได้7นะครับ9 0 1เข้า0 5 6 7ได้6 1 2 3งวดที่ออก91ได้9อันนี้มันผสมมันก็มาอย่างละตัวนะ9 1คู่กันนะครับงวดที่ออก2 6 0 1 2อันนี้6ก็เข้า2 6งวด5 0 3 4 5อันนี้ได้เลข5ก็ตรงกัน5 6 7อันนี้ได้6 6ก็ตรงกันนะครับ1 2 3เข้า3ตรงกันกับเลข3งวดนี้0 1 2คู่กันกับเลข0นะครับผมว่ามันเลข0นี่มันก็ น่าลุ้นนะ <laughs> นะครับเลข0ก็น่าลุ้นนะถ้ามาเทียบดูกันแบบนี้นะ แต่ก็ไม่รู้จะใช่ตัวเลขที่จะมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะผมก็ตอบท่านผู้ชมได้ไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะมาจริงไหม แต่ถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะเลข0นะผมชอบนะ มันสวยนะเลข0นะ ก็แล้วแต่คน ชอบนะใครชอบเลขไหนก็ลองพิจารณาดูอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ถ้า0มา สมมุติว่าถ้า0มา มีโอกาส เป็นตัวไหนบ้างนะครับ เพราะว่าแต้มนะครับแต้ม เนี่ยเห็นไหมครับแต้มรวม2ตัวล่างทำไว้แล้ว เลข4เลข6เลข1นะครับ ถ้า0มา วิ่งล่าง อ๋อเดี๋ยวผมทำไว้อยู่นะมาดูนะ ถ้าแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ มา4 6 1จริงนะครับ แต้ม4จะได้0 4 1 3 2 2 5 9ในนี้จะมี0อยู่ตัวหนึ่ง0 4 ถ้าแต้ม 6 ก็จะเป็น 06 ถ้าแต้ม 1 จะเป็น 01 นะครับ แต่ไม่รู้ตัวไหนจะอยู่หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ 04 อาจจะเป็น 40 06 อาจจะเป็น 60 01 อาจจะเป็น 10 ถ้า 0 มานะครับ ย้ำว่าถ้า 0 มา ถ้า 0 มาก็จะเป็น 04 06 01 ถ้ามารวมแต้มนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่ามันหลุดนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่ามันหลุด ปกติมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ พอเราเห็นย้อนหลังไปเข้ามาหลายๆงวดนะครับ เข้ามา 9 งวด 10 งวด เอ้งวดนี้ว่าจะเอาสักหน่อย ว่าจะตามสักหน่อย ไม่เข้า ไม่เข้าซะอย่างนั้นนะครับ ก็อย่าเพิ่งเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ ในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ขอให้มันเข้าอีกสักงวดนะครับอย่าเพิ่งหลุดนะ ผมก็เอาใจช่วยนะครับ อยากให้มันออกนะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย จะมาไม่มาไปรอดูในวันที่ 16 กันยายนถึงจะรู้คำตอบนะครับ ใครมีเลขในใจยังไงก็ลองนำไปพิจารณาดูนะเลข0นะครับ ถ้าตัวเลขไม่ตรงกันก็อาจจะไปจับคู่กันได้ หรือถ้าตัวเลขตรงกันที่เลข0มันก็อาจจะมานะครับ ผิดถูกไปรอดูในวันที่สลากออกนะครับผมลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวถ้ามีสูตรไหนดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมก็จะลงให้นะครับ สูตรนะมันมีเยอะนะครับ หรือถ้าใครชอบสูตรไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปบอกได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเสร็จธุระนะครับผมก็จะมาหาสูตรที่ท่านผู้ชมขอเอามาลงให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ